Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to?
Means only that she's growing old. T is for the tears she shed to save me. H is for the, is for her heart of purest gold. E is for her eyes with love light shining. R means right and right she's always been. Put them all together, they spell mother. A word, a word that means the world to me. If I ask you, do you love your mom? I believe, I believe that everyone says yes. But what have the children done to the love mom? How many times have you said, I'm annoyed to your mom? How many times have you disappointed her? How many times have you made her cry? You all always say yes, but sometimes your actions have done the opposite things. I'm here today to warn to, to warn myself and you all to, to realize the importance of mother. Long time ago, a man came, a man came to Rasulullah and asked, who should I prioritize? Rasulullah said, Allah and Rasulullah. Who next? A man asked, your mother. The Prophet repeats, who next? A man asked, your mother and your mother. Rasulullah repeats the words mother three times. <clears throat> Who should I give my love to, my respect and my honor to? Who should I pay good mind to? After Allah and Rasulullah comes your mother. Who next? Your mother. Who next? Your mother. And then your father. It shows that in Islam, mother is the one who you give your love, your respect, and pay good mind to her. Some of, some of you may think that I love my mom, but she said, but she has never understood me. So we always Urging each other, my beloved friends, I want to tell you that I want to tell you that no one perfect, including you all, but Allah and Rasulullah. Your homework from God is paying respect and give a good care to your mom. My beloved friends, if your mother still alive, I urge all of you to be a good child for her. Speak to her respectfully, take care of her, so you will not be sorry when you, when she passes away. Hug, take care, and do the good things to your mom today before you have no mom to hug. เรียนอาจารย์ที่เคารพ เพื่อนๆที่รัก ท่านสุภาพสตรีและท่านสุภาพบุรุษ ดิฉันชื่อนางสาวพีรดา มูฮำหมัด วันนี้ดิฉันจะมากล่าวสุนทรพจน์ในหัวข้อแม่ ทุก ทุกคนล้วนมีแม่ แต่ดิฉันเชื่อว่าคงมีไม่กี่คนที่จะรู้สึกถึงคำคำนี้ คำว่าแม่ในภาษาอังกฤษใช้คำว่า mother สะกดว่า M O T H E R M หมายถึง million แปลว่าล้าน แม่ได้ให้สิ่งต่างๆกับเรานับล้านสิ่ง O หมายถึง old แปลว่าแก่ แม่แก่ลงไปและลมหายใจอ่ะ แม่แก่ลงไปและลมหายใจโรยราลงไปทุกวัน T หมายถึง tear แปลว่าน้ำตา เป็นน้ำตาที่แม่หลั่งเพราะเรา H หมายถึง heart แปลว่าหัวใจ หัวใจของแม่ที่บริสุทธิ์ผุดผ่องดุจดั่งทองคำ E หมายถึง eyes แปลว่าตา ตาของแม่ที่มองเราด้วยประกายแห่งรัก R หมายถึงความเที่ยงแท้ รักของแม่เที่ยงแท้ไม่แปรเปลี่ยน ทุกอักษรรวมกันอ่านว่า mother แปลว่าแม่ แม่เปรียบเหมือนโลกของฉัน ถ้าหากดิฉันถามเพื่อนๆว่า รักแม่ไหม ดิฉันเชื่อว่าทุกคนต้องตอบว่า รัก ก็แม่เราอะไม่รักได้อย่างไร แต่อะไรคือสิ่งที่ลูกๆทำต่อแม่สุดที่รักของตนเอง กี่ครั้งแล้วที่เราพูดว่ารำคาญเวลาแม่บ่น กี่ครั้งแล้วที่ทำให้ท่านผิดหวัง กี่ครั้งแล้วที่ทำที่ที่เราทำให้ท่านร้องไห้ ทุกคนบอกว่ารักแม่ แต่เพื่อนๆรู้ไหม บางบางทีการกระทำของเราช่างตรงกันข้าม ฉันมายืนอยู่ณที่นี้ ตอนนี้เพื่อเตือนตัวของดิฉันเอง และทุกคนให้ตระหนักถึงความสำคัญของแม่ ครั้งหนึ่งมีชายมามีชายคนหนึ่งมาหาท่านรอซูลและถามท่านรอซูลว่า ใครกันที่เราควรให้ความสำคัญ ท่านรอซูลตอบว่าอัลลอฮ์และรอซูล แล้วต่อจากนั้นล่ะชายผู้นั้นถาม แม่ของท่าน แล้วต่อจากนั้นล่ะ ชายผู้นั้นก็ถามอีก ท่านรอซูลก็ตอบว่าแม่ของท่านและก็แม่ของท่าน ท่านรอซูลตอบซ้ำว่าแม่ของท่านถึงสามครั้ง แสดงให้เห็นว่าในศาสนาอิสลามแม่คือคนที่เราต้องให้ความรักความเคารพยกย่องความเอาใจใส่ เพื่อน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 ๆบางคนอาจจะคิดว่าฉันรักแม่แต่แม่นั่นสิไม่เคยเข้าใจฉันเลย ดังนั้นฉันจะมีปากเสียงและทะเลาะกับแม่บ่อยๆ เพื่อนๆที่รักทั้งหลายคะ ดิฉันอยากจะบอกทุกท่านว่าไม่มีใครบนโลกเนี่ยสมบูรณ์แบบ แม้แต่ตัวแม้แต่ตัวของท่านเอง มีเพียงอัลลอฮ์และรอซูลเท่านั้นที่สมบูรณ์แบบ และการบ้านของอัลลอฮ์ ที่ให้กับเราคือการเคารพยกย่องการดูแลเอาใจใส่แม่ของท่านอย่างดี เพื่อนๆที่รักทุกท่านคะถ้าแม่ของท่านยังคงอยู่ดิฉันอยากเรียกร้องให้ทุกคนเป็นลูกที่ดีของแม่พูดกับท่านอย่างเคารพนบน้อมนบน้อม ดูแลท่านเพื่อนและเพื่อนๆจะได้ไม่ต้องมาเสียใจที่หลัง เมื่อแม่จากเราไปแล้ว พวกท่านจงกอดและทำสิ่งดีๆต่อแม่ ก่อนที่ท่านจะไม่มีแม่ให้กอด ขอบคุณค่ะ